บวันนี้เราอยู่รายการ teammy update นะครับ
วันนี้เป็นเป็น เดทนะครับ
วันนี้เป็นวันอะไรครับวันสำคัญ
วันเกิดพีชนะครับ
วันนี้วันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับ
เขาแก่ขึ้นแล้วครับ ตอนนี้เขาเป็นคนที่แก่ที่สุดในห้องแล้วครับ
ยี่สิบเก้า
ตอนนี้เขา
นางสาวนะ
นางสาววรสนันลุงเพชรชลารัตน์นะครับ
เราไปดูหน้ากันดีครับว่าเขาจะแก่ขนาดไหนนะ
เตี้ยขนาด
อ่า
พีทครับพีทพีท
ไหนฮะ พี่ครับพี่ฮะ
เจอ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 วันเกิด
เฮ้ย
เออเด้อเด้อ
เจ้าของ วันนี้เจ้าของวันเกิดนะครับ
นะครับเจ้าของวันเกิดคนที่หน้าตาเกือบดีที่สุดในห้องนะฮะ
โหเป็นไงครับวันเกิดปีนี้
สูงเท่าไหร่ครับ
ความสุขไหม
แก่เท่าไหร่ครับ
รู้สึกรู้สึกแก่ไหมครับ
รู้สึกรู้สึก
รู้สึกไม่แก่ค่ะ ถึงแม้ว่าฉันจะอายุเยอะที่สุดนะคะ
รู้สึกไหม
แต่ก็รู้สึกว่าหน้าแก่กว่าคนที่ถือกล้องค่ะ
โอ้โหเฮ้ยใครถือกล้องวะอ่าพี่เกณฑ์ถือกล้อง
ฮะ
พี่เกณฑ์ถือกล้องนะครับ
หน้าเด็กกว่าค่ะทุกคนค่ะ
อ่าวันนี้วันอ้าวหัวหน้าห้องปวดฉี่นะครับ
พี่ขาอย่าเพิ่งเพิ่งพี่ขาพี่จะพี่จะเลี้ยงอะไรพวกเราครับ
กางเกงเน่
ตอนนี้ตอนนี้ทุกคนกำลังวุ่นวายกับการทำข้อสอบของลิโตนะครับ
อย่าเขาไม่ได้ทำเสียทำ
เจ้าของวันเกิดนะครับ ยิ้มดิ